ศูนย์ ไอ ซี ที ชุมชนแม่จะเรา สวัสดีครับพี่ตั้ม
ครับ
สวัสดีครับโอ้นี่วันนี้ผมมีเครื่องผลิตออกซิเจนเนาะมากับเพื่อนๆ
ครับผม ครับผม
เห็นว่าพี่ตั้มอยู่พื้นที่ห่างไกลแล้วก็น่าจะได้ใช้ประโยชน์มาก
ครับผมได้ใช้แน่นอนครับผม
เหรอพี่
เดี๋ยวนี้ก็เอ่อจริงๆเรามีกองทุนต่อลมหายใจนะครับสำหรับผู้ป่วยเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะให้มอบให้กับกองทุนไว้ก่อน
อ๋อ
นะครับแล้วกองทุนก็จะส่งต่อครับส่งต่อลมหายใจนี้ให้กับตัวผู้ป่วย
กองทุนนี้คือทำให้คนแถวๆนี้ใช่ไหมพี่
ครับผมใช่ครับผม
มันฟังผมยิ่งใหญ่มากเลยพี่ต้องไปจ่ายให้กองทุนพี่
อ่าใช่ครับผมเนี่ยเพราะว่าจะต้องไปต่อลมหายใจให้กับอีกหนึ่งชีวิตที่เขาต้องการอ่าที่จะมีลมหายใจหรือมีชีวิตอยู่ต่อได้
นี่เป็นโครงการที่ ดีมากเลยนะ
ครับผมครับ
โอ้ยมือสั่น นี่เห็นไหมเขาเขียนว่าขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนหายจากโควิดกลับมามีสุขภาพที่แข็งแรง อันนี้ขอบคุณ ร้านอาหารแอลมอนด์นะครับ
ก็ขอกราบขอบพระคุณบริษัท Splash ของพี่จอห์นนูโวนะครับ
ครับ
โดยพี่ป๊อปนำมาวันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีๆนะครับที่จะมาให้กับประชาชนชาวบ้านแม่จะเรา
ครับ ครับ
ได้ต่อลมหายใจนะครับ ก็ เป็นสิ่งที่ดีมากนะครับ ที่ได้ช่วยเหลือเผื่อแผ่มาทางนี้
อืม
ก็ขอกราบขอบพระคุณครับ
ขอบคุณเช่นกันครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ เป็นไงรู้สึกดีไหม
รู้สึกดีใจมากที่เรามาไกลขนาดนี้ แล้วคนที่เขาได้รับผลประโยชน์
ได้ใช้เลยนะ
เขาได้ใช้ตรงนี้แบบเห็นกับตาจริง
เออ นี่ไงนี่ไง คุ้มค่ากับการเดินทาง ถูกไหม
ๆคุ้ม
ให้เราลงทุนแค่ไหนก็ตามมันได้
แต่ก็ รู้สึกหัวใจพองโต
ช่วยชีวิต อืม เป็นอะไรที่แบบสุดติ่งกระดิ่งแมวจริงๆ กลับไปทีต้องปัสสาวะจะถูเยอะหน่อย
ฝากทางผู้ใหญ่บ้านได้ช่วยรับมอบไปด้วย
ที่เราพาเพื่อนๆมาดูบ้านเนี่ย ยังดีนะที่เรามีเครือข่าย
ครับ
มีพี่ตั้มพี่ตั้มคอยประสานงานคอยดูแลพื้นที่ที่ที่ใกล้เคียงกับพี่ถูกไหม
ครับ
ในเมืองไทยเรายังมีพื้นที่แบบนี้เยอะมาก ส่วนใหญ่ก็จะไม่รู้ด้วยที่เรารู้เนี่ยไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นเองถ้ายังไงใครมีความช่วยเหลืออะไรก็ช่วยติดต่อเข้ามาในเพจหน่อยนะครับ เราถ้าเราไม่เหลือบักแรงเนี่ยเราก็จะไป จัดการเคลมประกันโป๊ะให้
ใช่
<laughs> เฮ้ยจะมีชุมชนพม่าอีกใช่ไหมพี่
อ่า มีชุมชนพม่า
เดี๋ยวพี่พาผมไปดู
อ่า เดี๋ยวอยาก อยากจะให้ไปดูไปแจก
เออผมมีขนม
อ่า มีของไปแจกให้เด็กๆด้วย
ใช่ใช่ใช่ เร็วใครยังไม่ได้มาเอาเร็ว นมขนมปัง ตรงนี้เป็นชุมชนเด็กพม่านะครับพี่ตั้มแกพามาก็ทั้งซอยเนี่ยยาวเป็นพันๆคนเลยคือณตอนนี้แกก็ ไม่ได้ทำงานเพราะเขาเป็นแรงงานแล้วก็มีทำไร่ทำสวนบ้างนิดหน่อย ดูสิเห็นไหมมาต่อคิวเต็มเลยรู้สึกตื้นตันใจขอบคุณแทน น้องๆกับชาวพม่าคนนี้ด้วยนะครับขอบคุณกับผู้บริจาคของมาทั้งหมดทุกคนไม่ว่าจะเป็นขนมปังกรอบเอ่ยน้ำดื่มเอ่ย นมผ้าห่มนะครับจากอีซูซุแล้วก็จากผู้ใจบุญทั้งหลายแหละผมขอไม่เอ่ยชื่อแล้วเพราะมันยาวเป็นหางว่าวมาก ยังไงผมก็ขอปิดคลิปดีๆของ D-Delivery ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ไว้ที่จังหวัดตากนะครับยังไงก็หวังว่าจะได้ทำกิจกรรมดีๆอย่างนี้ต่อเนื่องไปแล้วกัน ไปก่อนละบ๊ายบาย